สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้แม่ปูเข้าป่านะคะ เราจะไปเก็บลิงง่อนค่ะ น่าจะเป็นครั้งครั้งแรกค่ะ แล้วก็คงเป็นครั้งครั้งเดียวนี่แหละค่ะ เพราะว่าผลไม้เริ่มวายแล้ว แล้วสีสันของธรรมชาติก็มาแล้วค่ะ ใบลิงง่อนเปลี่ยนเป็นสีแดง ลิงง่อนพันธุ์นี้ก็สวยดีนะคะ ใบเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีแดงค่ะ สีสันธรรมชาติค่ะ วันนี้มีแสงแดดนะคะ แต่ก็อุณหภูมิก็ยังหนาวอยู่ค่ะ เราต้องใส่เสื้อเสื้อกันหนาวเข้าป่าแล้วค่ะ ดูลูกลิงง่อนใกล้ๆกันค่ะ เก็บได้ถังหนึ่งก็พอแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ